เขาเป็นเพียงชายชราขอทาน ที่ไม่มีแม้สักคำจะเถียงกลับ แต่ในเวลาแค่สิบนาทีโลกทั้งใบของผู้อำนวยการกลับพังทลาย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรที่ทำให้คนมีอำนาจต้องคุกเข่าขอโทษต่อหน้าฝูงชน เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่คำขอโทษธรรมดา แต่มันคือบทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนทั้งเมือง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใครจนกว่าคุณจะฟังเรื่องนี้จนจบ เช้าวันหนึ่งที่หน้าห้างสรรพสินค้าหรูแห่งหนึ่ง ชายชราร่างผอมผิวไม่แดดนั่งอยู่ข้างประตูทางเข้า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเปื้อนฝุ่นและคราบดำจากถนน ข้างกายมีถุงผ้าขาดขาดใบหนึ่งวางพิงขาอยู่ ในมือเขาถือถ้วยพลาสติกใส่เศษเหรียญเล็ก ฮ่าฮ่า เขาไม่ได้ส่งเสียงร้องขอเงิน แค่นั่งนิ่งๆด้วยสายตาเศร้าสร้อย ผู้คนเดินผ่านไปมาต่างเบือนหน้าหนี บางคนถึงกับยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพพร้อมคำพูดดูแคลน ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวง ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังของชายผู้นี้คืออะไร กระทั่งผู้ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาเดินออกมาจากห้างอย่างรีบร้อน เขาคือผู้อำนวยการห้างแห่งนี้ ใบหน้าเคร่งเครียดพนักงานหญิงวิ่งตามมาติดๆพร้อมกับรายงานบางอย่าง มีลูกค้ารายหนึ่งแจ้งว่าของในกระเป๋าหาย ผู้จัดการหยุดก้าวหันขวับไปยังชายชราขอทานทันที สายตาเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและรังเกียจ ใช่หมอนี่แน่ๆดูจากสภาพก็พอรู้ว่าคนแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง เขาก้าวฉับๆไปหาชายชราทันที โดยไม่รอฟังคำอธิบายจากใคร นี่คุณเขาตะโกนเสียงดัง ชายชราเงยหน้าขึ้นมาช้า ฮ่าฮ่า แววตาสั่นไหวเล็กน้อยแต่ยังไม่พูดอะไร คุณขโมยของลูกค้าใช่ไหมเอาของออกมาเดี๋ยวนี้ ผู้คนเริ่มมุงดูบ้างหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป พนักงานบางคนยืนอึ้งไม่กล้าพูดแทรก ชายชรายังนั่งนิ่งใบหน้าสงบ แต่แววตาเริ่มสะท้อนความเจ็บปวด อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องนะผู้อำนวยการยังไม่หยุดเสียง เขาเอื้อมมือไปดึงถุงผ้าของชายชราออกมา เปิดดูของข้างในทันที ข้างในมีแค่ขนมปังแห้งๆหนึ่งชิ้นกับผ้าขี้ริ้วเก่า ฮ่าฮ่า ไม่มีวี่แววของของมีค่าหรือของที่หายไป ผู้อำนวยการเริ่มหน้าเสียเล็กน้อย แต่ยังพยายามหาเหตุผลเพื่อไม่ให้ตัวเองดูผิด แล้วของมันจะหายไปไหนได้ถ้าไม่ใช่คุณ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นจากกลุ่มคนดู ของอยู่ตรงนี้ครับ เป็นชายวัยรุ่นคนหนึ่งยกมือชูถุงของลูกค้าที่แจ้งหาย มันตกอยู่ในห้องน้ำชั้นสองครับผมเก็บได้ตอนเดินเข้าไป ผู้คนเริ่มซุบซิบกันด้วยความตกใจ สายตาทุกคู่หันกลับมามองผู้อำนวยการ ใบหน้าเขาเริ่มซีดมือที่เคยถือถุงของชายชราสั่นเล็กน้อย พนักงานหญิงคนเดิมรีบมากระซิบข้างหูเขา กล้องวงจรปิดก็ยืนยันค่ะว่าไม่มีใครเข้าใกล้คุณลุงเลย ผู้อำนวยการเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยๆหันมามองชายชราอีกครั้ง ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความรังเกียจกลับเต็มไปด้วยความอับอาย เขาคุกเข่าลงต่อหน้าชายชราท่ามกลางสายตาของผู้คน เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบด้านทั้งตกใจและไม่อยากเชื่อสายตา ชายชรามองชายตรงหน้าเงียบ ฮ่าฮ่า มือข้างหนึ่งวางลงบนไหล่ของผู้อำนวยการเบา ฮ่าฮ่า เหมือนจะบอกว่าเขาไม่โกรธเลย แต่ไม่มีคำพูดใดออกจากปากของเขาแม้แต่น้อย ผู้อำนวยการก้มหน้าต่ำราวกับไม่กล้าสบตาใครทั้งสิ้น ริมฝีปากสั่นเทามือที่ประสานกันอยู่บนเข่าเริ่มเปียกเหงื่อ ชายชรานั่งนิ่งดวงตาเปี่ยมด้วยความเมตตาและความสงบ ไม่มีคำด่าไม่มีความโกรธ ไม่มีแม้แต่ท่าทีเยาะเย้ยหรือสะใจ ผู้คนรอบข้างเริ่มเงียบลง เสียงของเมืองดูเหมือนจะหายไปชั่วขณะ มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นช้าลงด้วยความละอาย หญิงชราคนหนึ่งเดินออกมาจากกลุ่มฝูงชน ในมือถือถุงขนมและขวดน้ำเย็น เธอยื่นให้ชายชราโดยไม่พูดอะไร เขารับไว้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยแล้วพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เธอยิ้มแล้วหันไปมองผู้อำนวยการด้วยสายตาหนักแน่น คนเราดูไม่ได้จากเสื้อผ้าหรอกค่ะ คำพูดสั้นๆนั้นเหมือนมีพลังมากกว่าการตะโกนด่า ผู้อำนวยการก้มหน้าต่ำลงกว่าเดิม พนักงานชายคนหนึ่งเดินออกจากห้าง ถือเก้าอี้พับมาหนึ่งตัวแล้วกางให้นั่งข้างชายชรา ผมนั่งเป็นเพื่อนนะครับลุง ชายชราไม่ตอบแต่รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน กลุ่มคนที่เคยถ่ายคลิปต่างลดมือถือของตนลง บางคนถึงกับลบคลิปที่ถ่ายไว้ทันที ผู้อำนวยการยืนขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า สีหน้าอ่อนลงแต่ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาเอ่ยด้วยเสียงเครือเบา ฮ่าฮ่า ผมขอโทษครับ ผมตัดสินคุณผิดไป ชายชราไม่ตอบทันที เขาเพียงเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเทาเหนือศีรษะ ลมหายใจลึกดังออกจากอก บางครั้งเขาเอ่ยเบา ฮ่าฮ่า ความยากจนมันไม่ได้ทำให้ใครเลว ทุกคนเงียบอีกครั้งราวกับรับฟังคำสอนจากครูผู้มากประสบการณ์ ผู้อำนวยการน้ำตาซึมไม่สามารถหาคำตอบใดมาทดแทนการกระทำของตนได้ เขายื่นเงินจำนวนหนึ่งออกจากกระเป๋า แต่ชายชราส่ายหน้าเบา ฮ่าฮ่า ผมไม่ต้องการเงินครับ แค่วันนี้คุณเรียนรู้ผมก็พอใจแล้ว คนรอบข้างต่างรู้สึกจุกในอกกับคำพูดนั้น มันไม่ใช่คำพูดของขอทาน แต่มันคือคำพูดของผู้ที่สูงส่งด้วยจิตวิญญาณ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่ง คุณลุงเป็นใครเหรอคะ พนักงานหญิงที่เคยเห็นเขาบ่อยๆ จึงพูดขึ้น ลุงแกนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันไม่เคยรบกวนใคร บางครั้งยังแบ่งขนมปังให้หมาจรแถวนี้ด้วยซ้ำ ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งพูดเสริม เมื่อเดือนก่อนผมทำกระเป๋าตังตกตรงนี้ลุงเป็นคนเก็บแล้วคืนผมครับ ข้างในเงินไม่หายสักบาท คำพูดเหล่านั้นเริ่มกระตุ้นความอับอายให้ผู้อำนวยการมากขึ้น เขาถอยหลังสองก้าวแล้วโค้งคำนับชายชราด้วยความเคารพ พนักงานบางคนเริ่มปรบมือ ตามด้วยผู้คนรอบข้างที่เริ่มเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การกล่าวหาผิด แต่มันคือบทเรียนเรื่องคุณค่าของคนที่แท้จริง ชายชรามองรอบตัวอีกครั้ง รอยยิ้มอ่อนโยนยังไม่จางหายจากใบหน้า แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากชีวิต แต่แววตาเขาไม่เคยโกรธโลกใบนี้เลย เขาค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นอย่างช้า ฮ่าฮ่าหยิบถุงผ้าเก่าๆของตนขึ้นมาถือไว้แน่บอก ผู้อำนวยการรีบเดินเข้าไปช่วยพยุงเขา แต่ชายชรากลับยกมือขึ้นเป็นเชิงบอกว่าไม่เป็นไร เขาเดินออกจากหน้าห้างอย่างสงบ ท่ามกลางสายตานับสิบที่จ้องมองเขาด้วยความเคารพ เด็กเล็กๆคนหนึ่งวิ่งเข้าไปจับชายเสื้อของเขา แล้วยื่นลูกอมในมือให้ ให้ลุงครับเด็กพูดพร้อมรอยยิ้มใส ชายชรารับไว้ด้วยมือที่สั่นน้อยๆแล้วลูบหัวเด็กเบา ฮ่าฮ่าไม่มีคำพูดใดออกจากปากเขาอีก แต่ความเงียบของเขากลับเต็มไปด้วยเสียงดังที่สุดในหัวใจของทุกคน เสียงที่บอกว่า อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็นเพียงอย่างเดียว เพราะบางครั้งคนที่ดูต่ำต้อยในสายตาเรา อาจมีเกียรติยศในใจมากกว่าหลายคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์สูง และบางครั้งคำขอโทษที่มาจากใจ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตใครหลายคน ผู้อำนวยการยืนมองแผ่นหลังของชายชราอย่างนิ่งงัน ราวกับหัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ในหัวมีเพียงภาพเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา ทุกถ้อยคำทุกสายตา มันตอกย้ำว่าเขาไม่ใช่คนผิดแค่เรื่องเดียว เขาผิดตั้งแต่การมองคนด้วยอคติ ผิดตั้งแต่ไม่ฟังไม่เปิดใจ และผิดที่ใช้ตำแหน่งกดทับเกียรติของผู้อื่น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นในกระเป๋า เขาหยิบมาดูเห็นข้อความจากลูกสาว พ่อคะหนูเห็นคลิปในโซเชียลแล้ว พ่อทำแบบนั้นได้ยังไง หนูอายเพื่อนมากเลย เขาอ่านจบแล้วหน้าซีดมือสั่น รู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่หน้าห้างอีกต่อไป มันกระจายไปทั่วโซเชียลมีคนแชร์นับพันภายในไม่กี่นาที คลิปที่เขาชี้หน้าชายชรา คลิปที่เขาคุกเข่าขอโทษ ไม่มีเสียงใดดังพอจะกลบความอับอายนี้ได้ เขาเงยหน้าขึ้นมองพนักงานที่ยังยืนอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าแต่ละคนไม่กล้าสบตา บางคนมีแววผิดหวังบางคนเสียใจ หนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่าคุณลุงไม่เคยทำร้ายใครเลยนะครับ แต่วันนี้เขาต้องนั่งฟังคำกล่าวหาจากคนที่มีอำนาจที่สุดในที่นี่ คำพูดนั้นเหมือนมีเข็มนับร้อยเล่มจิ้มแทงที่ใจเขา เขาหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่าพยายามควบคุมความสั่นไหวในอก ผู้จัดการชั้นวางสินค้าเดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง ท่านครับผมคิดว่าควรแถลงข่าวแสดงความรับผิดชอบ ผู้อำนวยการเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าคุณจัดให้ผมได้พบลุงคนนั้นอีกครั้งได้ไหม ผมอยากคุยกับเขาอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะผู้อำนวยการ แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ทำผิดไป วันต่อมามีการจัดแถลงข่าวเล็กๆหน้าห้าง บนเวทีไม่มีแบนเนอร์ไม่มีฉากหรู มีแค่เก้าอี้ไม้ธรรมดาสองตัวและโต๊ะเล็กๆหนึ่งตัว ชายชรานั่งข้างหนึ่งใส่เสื้อเชิ้ตสีซีดที่มีรอยปะ ดูสะอาดสะอ้านและสง่างาม อีกฝั่งหนึ่งคือผู้อำนวยการ วันนี้เขาไม่ได้ใส่สูทหรู แต่มาในเสื้อเชิ้ตแขนยาวธรรมดาสีขาวจาง เขานั่งตัวตรงพนมมือขึ้นอย่างนอบน้อม จากนั้นพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมขอขอบคุณคุณลุงที่ให้เกียรติมานั่งตรงนี้กับผม เมื่อวานนี้ผมทำสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดในชีวิต ผมตัดสินคนจากภายนอก ผมดูถูกศักดิ์ศรีของมนุษย์อีกคนเพียงเพราะเขาจน วันนี้ผมอยากประกาศตรงนี้ ว่าไม่ใช่แค่ผมจะขอโทษ แต่ห้างของเราจะจัดโครงการมองด้วยใจไม่ใช่สายตา เพื่อสอนพนักงานทุกคนรวมถึงผมเองให้เห็นคุณค่าของคนทุกคนเท่ากัน คนในงานเริ่มปรบมือ กล้องถ่ายทอดสดส่งภาพออกไปทั่วประเทศ ชายชราหันไปมองเขาแล้วพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า บางทีความผิดก็เป็นครูที่ดี เสียงนั้นเรียบง่ายแต่ทุกคนในงานรู้สึกถึงพลัง ผู้อำนวยการยกมือไหว้อีกครั้ง เขาเดินลงจากเวทีหยุดตรงหน้าชายชราแล้วก้มกราบแทบเท้า ชายชรารีบลุกขึ้นประคองตัวเขาไว้ไม่ให้ทำเช่นนั้น ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกลูก หัวใจที่รู้ผิดแล้วสำนึกมีค่ากว่าการกราบ จากวันนั้นเป็นต้นมา ชายชราได้รับการเชิญให้มาเป็นวิทยากรพิเศษให้กับพนักงานห้าง เขาไม่ได้พูดสวยหรูไม่ได้ใช้คำศัพท์หรูหรา แต่ทุกคำของเขาเต็มไปด้วยชีวิตจริงและคุณค่าของจิตใจ เด็กนักเรียนนักศึกษาหลายสถาบันเชิญเขาไปเล่าเรื่อง คลิปเหตุการณ์ในวันนั้นกลายเป็นไวรัลแห่งปี สร้างแรงบันดาลใจให้คนหลายล้านคนทั่วประเทศ ชายชราไม่ได้กลายเป็นเศรษฐี ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่หรือรถหรู แต่เขาได้กลับคืนมาซึ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่มีเงินซื้อได้ ศักดิ์ศรีของความเป็นคน และผู้อำนวยการคนนั้น ก็ได้เรียนรู้ว่าการยอมรับความผิดไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ เขาไม่ใช่ผู้อำนวยการที่เดินหลังตรงเพราะตำแหน่งอีกต่อไป แต่เป็นมนุษย์ที่กล้าก้มลงเมื่อทำผิด และกล้ายืนหยัดเมื่อถึงเวลาปกป้องคนที่ไม่มีเสียง เพราะโลกนี้ไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ แต่อยากเห็นคนธรรมดาที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และนั่นคือพลังของคำขอโทษที่จริงใจ ที่เปลี่ยนชายขอทานคนหนึ่ง ให้กลายเป็นครูของใจ ให้คนทั้งประเทศจดจำไม่มีวันลืม หลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์วันนั้น ใบหน้าของชายชราเริ่มคุ้นตาผู้คนมากขึ้น เขาไม่ได้เป็นแค่ชายขอทานอีกต่อไปในสายตาใคร แต่เป็นลุงหนูนา ชื่อที่ผู้คนเรียกเขาด้วยความรักและเคารพ รายการโทรทัศน์ชื่อดังเชิญเขาไปร่วมพูดคุย พิธีกรถามด้วยความสงสัย ลุงเคยรู้สึกโกรธหรือเสียใจไหมวันที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย เขายิ้มบางๆก่อนตอบเบา ฮ่าฮ่า เสียใจครับแต่ไม่โกรธ เพราะผมรู้ว่าคนเราบางครั้งก็ถูกความกลัวหลอกตา กลัวว่าจะโดนหลอกกลัวว่าคนจนจะเป็นภัย แต่ถ้าเราโต้กลับด้วยความโกรธมันจะไม่มีวันจบ เสียงในห้องส่งเงียบลงทันที ผู้ชมหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ เขาไม่ได้พูดเพื่อให้ใครสงสาร แต่ทุกคำพูดของเขามันสัมผัสลึกถึงจิตใจ หลังรายการนั้นออกอากาศ โรงเรียนและมหาวิทยาลัยหลายแห่งเชิญเขาไปพูดให้เยาวชนฟัง นักเรียนหลายคนบอกว่า หนูไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดสั้นๆของเราจะทำร้ายคนได้ขนาดนั้น ลุงทำให้หนูอยากเป็นคนที่ใจดีขึ้น ทุกครั้งที่เขาพูด เขาไม่ได้สอนเหมือนครูที่ยืนบนกระดาน แต่พูดในฐานะมนุษย์ที่เคยเจ็บและให้อภัย เขาเล่าเรื่องอดีตของตัวเองในบางครั้ง เขาเคยเป็นช่างไม้ชีวิตเคยมั่นคงมีบ้านมีครอบครัว จนวันหนึ่งเกิดไฟไหม้ที่โรงงาน เขาเสียทุกอย่างในคืนเดียว ภรรยาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนั้น ลูกสาวจากไปตั้งแต่ยังเด็กเพราะโรคร้าย จากที่เคยเป็นหัวหน้าครอบครัวกลายเป็นคนที่ไร้อะไรในมือ ไม่มีญาติไม่มีใครเหลียวแล เขาเดินเท้าเรื่อยมาจนมาถึงเมืองนี้ นั่งอยู่หน้าห้างนั้นทุกวันเพราะมันคือที่เดียวที่มีหลังคากันฝน ผมนั่งตรงนั้นเพราะผมไม่อยากหายไปจากโลก โดยไม่มีใครจำได้ แต่ผมไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งคนจะจำผมด้วยเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตผม วันหนึ่งมีเด็กสาวคนหนึ่งเดินมาหาเขาที่ลานหน้าห้าง เธอแต่งเครื่องแบบนักศึกษาสวมแว่นตาและถือเอกสาร เธอยื่นแฟ้มให้เขาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน คุณลุงคะหนูคือหลานสาวของคุณป้าอ่อนที่เคยอาศัยอยู่แถบบ้านลุงเมื่อนานมาแล้ว ชายชราขมวดคิ้วพยายามนึกชื่อ แล้วเขาก็เบิกตากว้าง ออนเหรอป้าออนที่เคยอยู่บ้านใกล้คลองใช่ไหมลูก เด็กสาวพยักหน้า แม่หนูเล่าให้ฟังว่าลุงเคยช่วยพาแม่ไปโรงพยาบาลตอนคลอดหนู แม่ไม่เคยลืมบุญคุณลุงเลย ชายชรายิ้มมือสั่นเล็กน้อย แม่ของหนูสบายดีไหม เด็กสาวยิ้มกว้างขึ้นน้ำตาซึมเล็ก ฮ่าฮ่า แม่หนูเสียเมื่อสองปีก่อนค่ะแต่แม่ฝากให้หนูตามหาลุง เพราะแม่บอกว่าลุงคือผู้มีพระคุณที่เราต้องตอบแทน หญิงสาวหยิบซองเอกสารขึ้นมาอีกใบ นี่คือเอกสารขอใช้ที่ดินของแม่หนูค่ะเป็นแปลงเล็กๆในชนบท หนูอยากให้ลุงไปอยู่ที่นั่นหนูจะดูแลลุงเอง ชายชรานิ่งไปน้ำตาไหลช้า ฮ่าฮ่า เขาไม่พูดอะไรนอกจากยิ้มและพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ข่าวการกลับบ้านของเขากลายเป็นอีกเรื่องราวที่ถูกแชร์อีกครั้งในโลกออนไลน์ เด็กๆที่เคยฟังเขาพูดต่างเขียนจดหมายส่งถึงลุง มีทั้งรูปภาพคำอวยพรและกาดที่เขียนด้วยลายมือว่า ลุงคือแรงบันดาลใจของหนู หนูจะไม่ดูถูกใครอีก ขอบคุณที่ลุงอดทนกับโลกที่ไม่ยุติธรรม วันที่เขาย้ายไปอยู่ในที่ดินแปลงเล็กๆ นั่น มีคนมาส่งมากมายทั้งพนักงานห้างทั้งคนในชุมชน ผู้อำนวยการเองก็มาด้วย เขามอบตู้ไม้สักที่สลักคำว่าบ้านแห่งศักดิ์ศรี ชายชราแตะตู้ด้วยมือเบาๆก่อนหันมามองทุกคน ขอบคุณที่ให้ผมกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ไม่มีใครพูดอะไร เพราะทุกคนต่างรู้ว่าเขาไม่เคยหยุดเป็นมนุษย์ แต่โลกใบนี้เพิ่งเริ่มยอมรับเขาในวันนี้ และที่หน้าบ้านหลังเล็กของเขา มีป้ายไม้ที่เด็กๆมาช่วยกันติดไว้ เขียนไว้ว่า บ้านของลุงผู้ไม่เคยมีแต่มีหัวใจให้ทุกคน และจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่มีใครพูดถึงคำขอโทษที่เปลี่ยนชีวิต ชื่อของชายชราคนนี้จะถูกพูดถึงเสมอ ไม่ใช่ในฐานะขอทาน ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อของความเข้าใจผิด แต่ในฐานะครูผู้สอนโลกด้วยความเงียบและเมตตา ผู้ชายที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยในเวลาสิบนาที แต่กลายเป็นแสงนำทางให้สังคมทั้งประเทศไปชั่วชีวิต หลายปีผ่านไปบ้านหลังเล็กกลางทุ่งนาเงียบสงบของชายชรากลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางจิตใจของผู้คนมากมาย ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีคนแวะเวียนมาที่นั่น ไม่ใช่เพื่อถ่ายรูปหรือพักผ่อน แต่เพื่อฟังคำพูดเรียบง่ายจากชายชราที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย เขานั่งใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านไม้เล็ก ฮ่าฮ่าโต๊ะเก่าๆกับเก้าอี้ไม้สองตัวยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เด็กวัยรุ่นหลายคนผลัดกันมานั่งข้างเขา บางคนอยากฟังเรื่องราวชีวิตบางคนอยากเล่าเรื่องความทุกข์ใจของตัวเอง ชายชราฟังทุกคนด้วยสายตาเมตตา เขาไม่เคยรีบไม่เคยขัด เขามักจะพูดคำเดียวว่าใจเย็นๆลูกโลกนี้มันไม่ได้ใจร้ายกับเราตลอดเวลา ทุกคำพูดของเขาไม่มีหลักวิชาการ ไม่มีศัพท์วิจิตร แต่มันมีพลังประหลาด พลังที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ชื่อของลุงเริ่มปรากฏในหนังสือเรียน มีนักวิชาการเขียนบทความเกี่ยวกับความอ่อนโยนในสังคมที่แข็งกระด้าง โดยใช้เขาเป็นตัวอย่าง รายการข่าวหลายช่องพยายามขอสัมภาษณ์เขาอีก แต่เขาปฏิเสธอย่างสุภาพทุกครั้ง ผมพูดไปหมดแล้วครับที่เหลือให้คนเขาไปคิดกันเอาเอง แม้จะเงียบจากสื่อแต่ชีวิตของเขาไม่เคยเงียบเหงา มีเด็กคนหนึ่งชื่อพีมมาหาเขาทุกอาทิตย์ เด็กชายตัวเล็กหน้าตามอมแมมชอบนั่งเงียบเงียบฟังลุงพูด ลุงสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้ไม่เคยพูด แต่ดวงตามีแววเศร้าลึก ฮ่าฮ่า วันหนึ่งเขาเอาขนมมาให้แล้วพูดว่า ลุงไม่รู้ว่าเรามีเรื่องอะไรอยู่ในใจ แต่ลุงอยากให้รู้ว่าเราไม่ต้องพูดก็ได้แค่ฟัง แล้วใช้ใจคิดก็พอ เด็กชายยิ้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ และหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนพีมเริ่มพูดคำแรก ลุง เป็นคำที่ทำให้ชายชราน้ำตาซึม เพราะมันไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือความไว้ใจ พีมกลายเป็นเหมือนหลานชายแท้ๆของเขา ทุกเช้าชายชราจะปลุกเด็กชายให้ตื่น ช่วยกันรดน้ำต้นไม้หุงข้าวเผาถ่าน เขาสอนพีมว่า ความรู้ไม่ใช่แค่จากหนังสือ แต่จากสิ่งที่เราทำทุกวัน มีวันหนึ่งพีมเดินเข้ามาพร้อมสมุดเล่มหนึ่ง เขาเขียนเรื่องราวของลุงในมุมของเด็ก ลุงของผมเป็นคนที่ทุกคนเคยเข้าใจผิด แต่ลุงไม่เคยโกรธโลกเลย ผมอยากเป็นคนแบบลุง ชายชราอ่านจบแล้วเงียบไปนานมาก เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ลูบหัวเด็กชายแล้วพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ลุงขอให้พีมโตเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นเหมือนที่ลุงพยายามเข้าใจโลก ข่าวดีอีกข่าวตามมาเมื่อพีมสอบติดโรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดในจังหวัด ด้วยทุนที่มูลนิธิแห่งหนึ่งมอบให้จากแรงบันดาลใจในตัวชายชรา วันรับปริญญาเล็กๆถูกจัดขึ้นที่บ้านกลางทุ่งนา ไม่มีชุดครุยไม่มีเวที มีเพียงแผ่นผ้าขาวเขียนด้วยลายมือว่า จากใจถึงใจลุงของพีม พีมนำใบประกาศนียบัตรมาให้ชายชราด้วยมือสั่น ฮ่าฮ่า ลุงครับนี่คือของลุง ชายชราไม่ยอมรับในทันที เขาหันไปมองผู้คนรอบตัว ทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือผู้สร้างพีม ลุงก็แค่คนแก่คนหนึ่งที่นั่งรอวันจากไปอย่างเงียบๆ พีมพูดเสียงสั่น แต่ถ้าไม่มีลุงผมคงไม่มีวันได้พูดไม่มีวันกล้าเดินต่อ ลุงไม่ได้เงียบแต่ลุงพูดด้วยใจ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วทุ่งนา นกที่เกาะอยู่ตามต้นไม้บินโบยขึ้นสู่ท้องฟ้า อาทิตย์เริ่มตกดินท้องฟ้าเป็นสีทองอมส้ม ลุงนั่งนิ่งมองแสงสุดท้ายของวันนั้นด้วยรอยยิ้ม แล้วหันไปพูดกับพีมเบา ฮ่าฮ่า แสงสุดท้ายไม่ใช่จุดจบของวัน มันคือจุดเริ่มต้นของคืนใหม่ที่เราจะได้พักเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเมื่อค่ำคืนมาเยือน ไฟในบ้านไม้เล็กๆดวงนั้นก็ยังสว่าง เหมือนหัวใจของชายชราที่ไม่เคยดับ ไม่ว่าจะมีคำกล่าวหาอีกกี่คำ ไม่ว่าจะมีความเข้าใจผิดอีกกี่ครั้ง แต่เขาก็ยังยิ้มยังคงให้อภัย ยังคงนั่งใต้ต้นมะขามพูดคำเดิมเสมอ อย่าด่วนตัดสินใครด้วยตาที่ยังไม่รู้จักใจเขาเลย และหลังจากคืนนั้นชีวิตในบ้านกลางทุ่งของลุงก็ไม่ได้เงียบเหงาอีกต่อไป ผู้คนจากหลายจังหวัดต่างเดินทางมาหา บางคนมาด้วยความอยากรู้ บางคนมาด้วยความทุกข์ บางคนมาด้วยหัวใจที่แหลกสลาย แต่ทุกคนกลับออกไปด้วยความเบาใจ ที่หน้าบ้านมีโต๊ะไม้หนึ่งตัววางกระดาษเปล่ากับปากกา เป็นที่ที่ใครๆก็สามารถเขียนความในใจไว้ ลุงอ่านทุกแผ่นอย่างตั้งใจ เขาไม่เคยหัวเราะเยาะใครไม่เคยบอกว่าปัญหาของใครเล็กเกินไป เขาแค่พูดว่าขอบคุณที่เขียนให้ลุงอ่านนะ ครั้งหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินทางมาจากเมืองหลวง เธอสวมแว่นหน้าตาเคร่งเครียด เธอเล่าว่าเธอเคยเป็นนักข่าวสายอาชญากรรม เคยลงข่าวชายชราที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นหนูรีบส่งข่าว โดยไม่ตรวจสอบอะไรเลย หนูทำให้คนหลายพันคนเข้าใจผิด หนูขอโทษค่ะลุง หญิงสาวยกมือไหว้น้ำตาไหลไม่หยุด ลุงยิ้มแล้วหยิบผ้าขาวมาเช็ดน้ำตาให้เธอ หนูรู้ไหมสิ่งที่ลุงดีใจไม่ใช่การขอโทษ แต่คือการที่หนูกลับมา กลับมาเพื่อยอมรับว่าตัวเองเคยพลาด โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนที่ไม่เคยผิด แต่ต้องการคนที่กล้ารับผิดแล้วไม่ทำซ้ำ หญิงสาวนิ่งไปนานก่อนยิ้มทั้งน้ำตา จากวันนั้นเธอลาออกจากสำนักข่าวเดิม แล้วก่อตั้งช่อง ยูทูบ ชื่อแสงของคนเล็กๆ นำเรื่องราวของผู้คนธรรมดาที่ถูกลืมมาถ่ายทอดให้โลกได้รู้ และทุกคลิปของเธอจะขึ้นคำว่า แรงบันดาลใจจากชายชราหน้าห้าง ชื่อของลุงไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ผู้คนรู้ว่าเขาคือใคร เขากลายเป็นบุคคลที่ผู้คนพูดถึงด้วยความเคารพ ในบางครั้งองค์กรภาครัฐเชิญเขาไปพูดในเวทีใหญ่ แต่ลุงขอพูดเพียงผ่านจอทีวีไม่ขึ้นเวที เพราะเขาเชื่อว่าเสียงที่ดังที่สุดอาจไม่ใช่เสียงที่เปลี่ยนคน แต่เสียงเบาๆที่ออกมาจากใจต่างหากที่เปลี่ยนโลกได้ เด็กๆเริ่มเรียกเขาว่าปู่ใจดี ในหมู่บ้านเขาคือผู้ใหญ่โดยไม่ต้องมีตำแหน่ง มีวันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาที่บ้าน ลุงลุงเพื่อนหนูโดนแม่ตีจนหนีเข้าป่าไปแล้ว ลุงวางแก้วน้ำชาแล้วคว้าไม้เท้าเดินตามไปทันที เขาเดินเข้าไปในป่าละเมาะ หลังหมู่บ้านท่ามกลางแสงแดดร้อนระอุ เขาเรียกชื่อเด็กชายคนนั้นเบา ฮ่าฮ่า ต้นอยู่ไหนลูกลุงมาหาแล้วนะ หลังพุ่มไม้มีเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น เด็กชายค่อยๆโผล่ออกมาดวงตาแดงก่ำ ลุงแม่บอกว่าหนูไม่ใช่ลูกของแม่ ลุงนั่งลงข้างเขาอย่างช้า ฮ่าฮ่า แล้วหนูเชื่อไหมว่าคนที่เลี้ยงเรามาเขารักเราจริง บางครั้งคนพูดแรงเพราะเขากลัวเราจะหลงทาง แต่คำพูดไม่ดีก็ทำร้ายได้เหมือนมีดาบ เราต้องให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาถูกแต่เพราะเราอยากเดินต่อได้ เด็กชายสะบอกลุงร้องให้เงียบ ฮ่าฮ่า นานเกือบชั่วโมงเขาถึงยอมลุกขึ้นจับมือลุงเดินกลับบ้าน แม่ของเด็กชายยืนร้องไห้รออยู่หน้าบ้าน เธอโผล่เข้ากอดลูกทันที แม่ขอโทษแม่แค่กลัวว่าหนูจะไม่รักแม่เหมือนเดิม เด็กชายไม่พูดอะไร แต่เขายื่นมือไปจับมือแม่เบา ฮ่าฮ่า คืนนั้นลุงกลับบ้านช้าไปกว่าทุกวัน เขาจุดตะเกียงดวงเล็กๆแล้วนั่งเงียบมองเปลวไฟ เขาพูดกับตัวเองเบา ฮ่าฮ่า ความรักของคนมักแสดงออกด้วยความกลัว แต่ความเข้าใจจะแปลงความกลัวนั้นเป็นความอ่อนโยน ปีต่อมา มีคณะนักศึกษากลุ่มหนึ่งมาหาลุง พวกเขาขออนุญาตจัดงาน วันไม่ตัดสินกันด้วยภาพลักษณ์ เป็นงานที่รวมเรื่องราวของผู้คนที่เคยถูกเข้าใจผิด ลุงยิ้มยอมให้จัดที่ลานหน้าบ้านเขา วันงานมีเด็กๆวาดภาพ มีผู้คนเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอความอยุติธรรม และมีคำพูดของลุงถูกพิมพ์ติดไว้บนผืนผ้าสีขาวผืนใหญ่ อย่าด่วนตัดสินกันด้วยตาเพราะใจคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน แสงแดดในวันนั้นไม่ร้อนเกินไป สายลมอ่อนๆพัดผ่านทุ่งนา เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้อง และชายชราผู้หนึ่งนั่งยิ้มอยู่ใต้ต้นมะขาม ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้จะอยู่ตลอดไปในหัวใจของผู้คน เพราะแม้ในวันที่เขาจะไม่อยู่แล้ว คำพูดของเขาก็ยังคงเป็นแสงนำทาง ให้โลกนี้ใจเย็นลงอีกนิด อ่อนโยนขึ้นอีกหน่อย และมองกันด้วยใจมากกว่าดวงตาเสมอ และในวันหนึ่งที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนบ้านไม้หลังเก่าใต้ต้นมะขามใหญ่เหมือนเช่นทุกวัน แต่บรรยากาศกลับเงียบกว่าปกติ ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็ก ฮ่าฮ่า ไม่มีเสียงพูดคุยเบาๆหน้าบ้าน ทุกคนในหมู่บ้านรู้ข่าวพร้อมกัน ว่าชายชราใจดีจากไปอย่างสงบในเช้ามืด เขาหลับตาโดยไม่มีความเจ็บปวด ใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆเหมือนทุกครั้งที่เขาฟังใครเล่าเรื่อง ไม่มีคำบ่นไม่มีความกลัว เหมือนเขารู้ว่าวันนั้นจะมาถึง ข่าวการจากไปของลุงแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนจากหลายจังหวัดเดินทางมาส่งเขาครั้งสุดท้าย ไม่มีพิธีใหญ่โตไม่มีการเชิญแขก แต่มีน้ำตาและความเงียบที่อบอุ่นไปทั้งลานหน้าบ้าน พีมในวัยหนุ่มยืนอยู่ข้างโลงศพ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความเข้มแข็ง เขาถือกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วเริ่มพูดกับทุกคนที่มาร่วมงาน วันนี้ผมไม่ได้เสียแค่ปู่ที่รักที่สุด แต่ผมเสียแสงสว่างในชีวิตไปหนึ่งดวง แต่ปู่ไม่ได้จากไปจริงๆหรอกครับ เขาแค่เปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ในหัวใจของทุกคนที่เคยฟังเขาพูด ผู้คนเงียบฟัง แม้ลมจะพัดแรงแต่ไม่มีใครขยับ ปู่สอนผมว่าถ้าโลกใจร้ายเราต้องใจดีให้มากกว่าเดิม ถ้าคนมองเราไม่ดีเราต้องมองเขาด้วยความเข้าใจ และถ้าเราถูกตัดสินผิดเราต้องอดทนจนความจริงพูดแทนเราเอง เสียงสะอื้นเริ่มดังขึ้น พีมกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ปู่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยทั้งที่เขาแค่ยืนขอทานเงียบๆหน้าห้าง เขาไม่เถียงไม่โต้ไม่โกรธ เขาแค่ยิ้มแล้วรอวันให้คนเห็นว่าเขาไม่ใช่แบบนั้น และวันนั้นก็มาถึง ผู้คนพยักหน้าบางคนปาดน้ำตา วันนี้ผมอยากให้ทุกคนกลับไปด้วยหัวใจที่อ่อนโยนขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่ปู่ฝากไว้ งานศพของชายชราจบลงในตอนเย็น ภายใต้ท้องฟ้ายามเย็นที่อบอุ่น เด็กๆช่วยกันปลูกต้นกล้าไว้หน้าบ้าน ต้นกล้าเล็กๆแต่ทุกต้นมีชื่อเขียนไว้ที่ป้าย ต้นกล้าความเข้าใจ ต้นกล้าใจดี ต้นกล้าให้อภัย ในวันนั้นทุกคนกลับบ้านไปพร้อมความรู้สึกว่าตนเองได้อะไรบางอย่างจากผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยร่ำรวย แต่กลับร่ำรวยในหัวใจของผู้คน พีมตัดสินใจไม่ขายบ้านหลังนั้น เขาอาศัยอยู่ต่อและเปิดมันเป็นศูนย์พักใจ ใครที่รู้สึกไม่ไหวอยากพักอยากเงียบ สามารถมานั่งใต้ต้นมะขามได้เสมอ ไม่มีคำถามไม่มีการบังคับ มีเพียงเก้าอี้ไม้ตัวเก่า และเสียงลมเบาๆที่พัดผ่านใบไม้ วันหนึ่งมีเด็กสาวมัธยมคนหนึ่งมานั่งนิ่งๆใต้ต้นมะขาม เธอร้องไห้เงียบ ฮ่าฮ่า พีมเดินมาใกล้แล้วนั่งข้างๆโดยไม่พูดอะไร หลังผ่านไปสิบนาทีเธอก็พูดเบา ฮ่าฮ่าแม่หนูบอกว่าหนูไม่ควรเกิดมา พีมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูด ตอนเด็กผมก็เคยถูกบอกว่าไม่มีใครรัก แต่ก็มีคนคนหนึ่งที่ไม่พูดว่ารักแต่เขาทำให้ผมรู้ว่าผมมีค่า เด็กสาวเงยหน้ามองเขา อย่าให้คำพูดใครมาทำลายตัวเราทั้งชีวิต เราเกิดมาแล้วก็ต้องโตให้ดีเพื่อพิสูจน์ว่าเรามีค่าแค่ไหน เธอยิ้มทั้งน้ำตา และวันต่อมาเธอกลับมาพร้อมสมุดเล่มหนึ่ง เขียนชื่อบนปกว่าคำพูดที่ฉันเลือกเชื่อ และบรรทัดแรกในสมุดเล่มนั้นคือ ฉันเลือกเชื่อคำพูดของคนที่มองฉันด้วยหัวใจ พีมหยิบสมุดขึ้นมากอดไว้แน่น เขาหันไปมองบ้านหลังเล็กและต้นมะขามใหญ่ ภาพของชายชราใจดีปรากฏอยู่ในใจเขาเสมอ ไม่ใช่เพียงความทรงจำ แต่เป็นแรงผลักดันให้เขาเดินต่อ และทำให้บ้านกลางทุ่งยังคงอบอุ่นเสมอ แม้จะไม่มีเจ้าของบ้านนั่งรออยู่เหมือนเดิม แต่คำพูดของเขายังคงลอยอยู่ในอากาศ เหมือนเสียงกระซิบเบาๆที่ไม่มีวันจางหายไปจากหัวใจของใครเลย หลายปีผ่านไปบ้านไม้หลังเล็กใต้ต้นมะขามยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา ไม่มีชายชรานั่งอยู่หน้าบ้านอีกแล้ว แต่รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคน คำพูดของเขายังคงเป็นเสียงกระซิบในหัวใจ อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เห็น จนกว่าจะได้ฟังหัวใจของเขาจริงๆ พีมยืนมองต้นมะขามที่เคยให้ร่มเงาแก่ลุง มือเขาถือสมุดเล่มเก่าที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนมากมาย เขาเปิดไปหน้าสุดท้ายแล้วเขียนบรรทัดสุดท้ายด้วยมือของตนเอง ชายชราขอทานที่ใครเคยมองข้าม กลับกลายเป็นครูชีวิตที่โลกไม่อาจลืม เมื่อปิดสมุดลงพีมเงยหน้ามองท้องฟ้า ลมเย็นพัดผ่านใบไม้เบาๆราวกับคำตอบจากใครบางคน เขายิ้มแล้วก้าวเดินกลับเข้าไปในบ้าน ที่ซึ่งยังคงต้อนรับทุกคน ด้วยหัวใจที่ไม่เคยตัดสินใครเลยแม้สักครั้งเดียว